สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide กับช่วงสิ้นเดือนเมษายนกันแล้ว ถือว่าเร็วมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังคงเป็นฤดูร้อนที่ยังร้อนเช่นเคย แต่เราก็ปรับตัวกันได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็มองถึงข้อดีของหน้าร้อนที่มีอยู่มากมายกันแล้วกันค่ะ ส่วนรายการ The Guide ก็ยังคงนำรายการดีๆ มาแนะนำให้คุณผู้ชมทุกๆ สัปดาห์เช่นเคยนะคะ ส่วนวันนี้จะมีอะไรได้ชมกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาชมสุดยอดการไขปริศนาที่พลิกประวัติศาสตร์โลกกับภาพยนตร์ thriller แนวสืบสวนสอบสวน สร้างจากนวนิยายขายดีของแดนบราวน์ค่ะ โดยได้ผู้กำกับคนเก่งอย่างรอนฮาวเวิร์ดมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความลับ ในสถานที่ที่มีอยู่จริงณเวนิสประเทศอิตาลีค่ะ เพื่อจะค้นหาไวรัสร้ายแรงที่สามารถจะฆ่าชีวิตของมนุษย์โลกได้ ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปร่วมลุ้นกับการถอดรหัสไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในผลงานชิ้นเอกของโลกเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โลกกับเวลาที่ถูกจำกัดเพียงแค่ 24 ชั่วโมงให้ได้ โดยได้ทอมแฮงค์นำทัพนักแสดงฝีมือระดับขั้นเทพนะคะ อย่างสาวเฟลิซิตี้โจนส์ อีฟานขาดนะคะ และก็เบนฟอสเตอร์ ใน Inferno โลกันนรก ศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ มาชมผลงานของผู้กำกับเอเชียมือรางวัลออสการ์อย่างอังลี่ในการถ่ายทอดชีวิตของบิลลี่ลินนะคะ ทหารหนุ่มผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษสงครามระหว่างอิรักและอเมริกันในสมัยของประธานาธิบดีบุชค่ะ แต่ทำไมเขากลับไม่ได้รู้สึกว่าเขาคือวีรบุรุษที่ผู้คนนั้นควรจะยกย่องไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามภาพยนตร์ดราม่าสงครามแนวประวัติศาสตร์ที่มาพร้อมกับเส้นบางๆของคำว่าวีรบุรุษแบบไหนที่ควรยกย่อง นำแสดงโดยหนุ่มสุดหล่ออย่างโจอัลวิน และนักแสดงระดับแม่เหล็กนะคะ อย่างวินดีเซลและคริสเตนสจวตนั่นเองค่ะ ใน Billy Lynn's Long Half Time Walk Billy Lynn วีรบุรุษ สมรภูมิเดือด อาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม เวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเช้าๆต้องไม่พลาดเลยนะคะ กับภาพยนตร์สารคดีที่จะพาไปดูเบื้องลึกเบื้องหลัง และประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ที่มียอดขายสูงสุดแล้วก็เช้าโชว์ที่สุดในอเมริกา ครบทุกเรื่อง โดยไม่สนวิธีการที่จะได้ข่าวมาตีพิมพ์ และคุณจะได้ฟังคำสารภาพที่ออกมาจากปากของนักข่าวตัวจริง ที่ผู้ชมฟังแล้วต้องอึ้งไปชมตัวอย่างกันค่ะ ถ้าคุณคิดว่าข่าวฉาวของคนดังมันก็แค่ความบันเทิง แต่ภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดนั้น เพราะว่าข่าวฉาวนี่แหละค่ะที่จะนำพาไปสู่ความรวย ชื่อเสียงอำนาจและเซ็กส์ที่คุณนั้นอาจจะคาดไม่ถึง จนได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์อย่างล้นหลาม จากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงถึง 83% ด้วยกัน ใน Scandalous The Untold Story of the National Enquirer แฉแท็บลอยฉาวศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ เตรียมมันสะใจกับภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงในคืนก่อนถึงวันชาติฝรั่งเศส เมื่อเกิดเหตุการณ์ระเบิดสุดระทึกขวัญที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย ใจกลางกรุงปารีสค่ะ โดยมีอดีตนักสืบ CIA คือผู้ที่จะมากระชากหน้ากากผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายในครั้งนี้ โดยมีเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงกับปฏิบัติการนี้ โดยได้ไอดริส เอลบามาสวมบทพระเอกหล่อมาเท่ที่เตรียมจะมาปล้นใจไปเต็มๆ ไปชมตัวอย่างกันค่ะ ภัยก่อการร้ายเกิดขึ้นได้ทุกมุมโลก แล้วก็ไม่มีใครการันตีความปลอดภัยได้ 100% เพราะผู้ร้ายนั้นไม่เคยแสดงตัว และคนดีๆ บางทีก็อาจจะเป็นคนร้าย ในภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันที่ไม่ต้องพึ่ง CG แต่ว่าดุเดือดลุ้นระทึกจนแทบจะหยุดทุกลมหายใจ ในผลงานการแสดงของไอดริส เอลบาและริชาร์ด แมดเดนค่ะ ใน Bastille Day Double ระห่ำ Double ระอุค่ะ เสาร์ที่ 6 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ มาชมภาพยนตร์ญี่ปุ่นย้อนยุคสร้างจากเรื่องจริง ที่ให้เห็นถึงวิถีชีวิตประเพณีและการทำสงครามของคนญี่ปุ่นเมื่อ 400 ปีก่อนผ่านการต่อสู้ของ 500 ซามูไร เพื่อจะปกป้องปราสาทกลางทะเลสาบ โดยการใช้น้ำเป็นกลยุทธ์ในการต่อกร และเป็นอาวุธสำคัญในศึกครั้งนี้ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ แม้จะเสียเปรียบด้วยกำลังพลที่มีเพียงแค่ 500 นาย แต่ผู้ครองปราสาทก็ยังตัดสินใจต่อสู้กับกองกำลังจำนวน 20,000 นาย เพื่อมุ่งรักษาเกียรติมากกว่าชีวิตของตนเองค่ะ แม้ว่าประชาชนบางส่วนนั้นจะคัดค้านให้ยอมจำนน แล้วสุดท้ายผู้ครองปราสาทหนุ่มคนนี้ เขาคือผู้ที่เด็ดเดี่ยวจนไร้สติ หรือเป็นอัจฉริยะกันแน่ ต้องไปร่วมศึกษาประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นกันได้นะคะใน The Floating Castle 500 ประจันบาน อังคารที่ 2 พฤษภาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงเท้าและการเกิดปัญหาเช่นเล็บขบแผลที่เท้าต่างๆ หลายคนอาจจะนึกถึงหรือให้ความสำคัญเป็นอันดับท้ายๆนะคะ แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคุณหมอที่ถนัดรักษาและเชี่ยวชาญไม่กี่คนเท่านั้นที่รักษาเกี่ยวกับเท้า เพราะบางคนเห็นก็รู้สึกว่ารังเกียจแล้วละค่ะ แต่คุณหมอท่านนี้ทุ่มเทมากๆ เพราะว่าพ่อของเขาก็เป็นหมอเหมือนกัน แล้วก็ติดตามพ่อไปรักษาคนไข้ตั้งแต่เด็กๆด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามนะคะใน The Toe Bro เล็บเท้าสุดเสียวทุกวันจันทร์เวลา
เกินไปหรือเท้าที่เหม็นเกินไปที่ผมจะจัดการไม่ได้
3 ทุ่มครึ่ง
ผมคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องเท้าและผมรักษาเท้าให้ผู้คน
เริ่ม 1 พฤษภาคมทาง True Excite ช่อง 118 และ
แล้วผมอาจไม่สวยแต่ผมก็ทำให้โลกหมุนไปได้
340ค่ะ
ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเท้า ผมคือคนที่คุณต้องการ
พบกับสารคดีที่ดำเนินรายการโดย Pierce Brosnan นะคะ ที่จะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับเงิน ซึ่งก็เป็นตัวขับเคลื่อนให้โลกหมุนไป และผู้คนต่างก็ทำทุกอย่างให้ได้เงินจำนวนมาก รวมถึงความพยายามในการปล้นที่ใช้ทักษะและกลยุทธ์ที่มีการเดิมพันสูงเป็นประวัติการณ์สารคดีนี้ใช้เทคนิคสร้างสรรค์ภาพได้อย่างน่าทึ่ง รวมถึงการเล่าเรื่องแบบไดนามิกและเอฟเฟกต์ภาพที่ล้ำยุค ควบคู่ไปกับการบอกเล่าของพยานบุคคลที่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ History's Greatest Heist with Pierce Brosnan ค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 30 เมษายน ทาง History True Visions ช่อง 556 ค่ะ
With Pierce Brosnan. New series Sunday, February.
มาดูสารคดีชีวิตสัตว์ที่จะพาคุณย้อนไปหลายร้อยล้านปี เพื่อจะดูต้นตระกูลของสัตว์ในปัจจุบันกันค่ะ ตัวอย่างเช่นช้าง จิงโจ้ ตุ่นปากเป็ด และอีกมากมาย จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ใน Animal Odyssey การเดินทางผจญภัยอันยาวนานเพื่อนร่วมโลก ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 1 พฤษภาคมทาง True Explore Y ช่อง 39 และ 559 ค่ะ
And becoming the symbols of their continents. This is the Animal Odyssey.
มาสัมผัสชีวิตที่หรูหรา luxury สุดๆ ของประเทศที่ร่ำรวยมากๆ อย่างดูไบกันค่ะ เมืองดูไบนั้นถือได้ว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งบนโลก แล้วก็มีอัตราการเจริญเติบโตของเมืองสูงมากๆ และได้ชื่อว่าเป็นมหานครแห่งความหรูหรา จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างตามได้นะคะใน Inside Dubai เบื้องหลังดูไบพฤหัสบดีที่ 4 11 และ 18 พฤษภาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทางช่อง True X for Life ช่อง 560 ค่ะ
Dubai is the Monaco of the Middle East. It's the place where everybody wants to be.
คุณผู้ชมชอบทานขนมปังกันไหมคะ รายการนี้จะนำเรื่องราวของขนมปังและแป้งนานของชาวอาหรับจากหลายประเทศหลายวัฒนธรรมมาให้ชมกันค่ะ รวมทั้งไปดูแหล่งวัตถุดิบตั้งแต่การปลูกข้าวสาลีที่จะนำมาทำเป็นแป้งเพื่อให้ได้ขนมปังชั้นดี จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นะคะใน Masters of Bread เจ้าแห่งขนมปัง ศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทางช่อง True Export Live ช่อง 560 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้นะคะ กับ Facebook The Guide TV ค่ะ เพื่อจะติดตามข่าวสารกิจกรรม และก็เกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ รวมทั้งวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ